ใช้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 ซ้ำใช้ซ้ำ
ทำไมทำไมกลัวฉันมีอะไรขนาดนั้นปรากฏว่าบิ๊กมีก่อน
อ๋อ
ปรากฏว่าเธอมีก่อนฉันจบข่าว
มีไม่ได้หรอกอันตราย
อันตรายอะไร
เอามันจะผิดกฎไงเพื่อนบอกว่าใครเพื่อนมีกวนเพื่อนแพ้อันนี้ก็ปีหนึ่งแล้วยังไม่มีใครเลยแต่ว่า
อ้าวเธออาจจะมีก็ได้แต่ไม่บอกฉันถูกปะหรือฉัน้อาจจะมีก็ได้แต่ว่าฉันไม่ได้บอกเธออ่าเห็นปะมันก็เกิดขึ้นได้ถูกปะ
โอ แล้วเหตุผลอะไรถึงจะไม่บอกบอกได้หมดเสมอ
อ่ะแล้วมันจะมันอยู่ๆแบบเธอฉันมีแฟนแล้วฉันคบกับคนนี้อย่างนี้เหรอมันก็ไม่ใช่เรื่องปะบางทีผู้ชายเขาอาจจะไม่อยากแบบให้คนรู้อย่างเงี้ย
เออเอา
เออ
รู้จักกันได้ยังไง
ถ่ายคลิปด้วยกันค่ะ อ่ะหนูเป็นคนทักเขาไป แล้วเขาก็แคปไปลง
<laughs> ว่าไงว่าไงอ่ะสมมติ
ทักไปว่าสวัสดีค่ะติดต่อออกรายการลนละผู้ว่างไหมคะอะไรสักอย่าง แล้วนางก็ให้คิวมาแล้วนางก็บอกว่าจะเชิญไปเล่นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก
กลุ่มปิด
นี่ก็บอกได้ค่ะแล้วก็นัดวันกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะแล้วก็วันไปถ่ายเสร็จปุ๊บ
อืม
วันไปถ่าย ก็ปกติ
อืม
ก็ร่วมงานแบบร่วมงานเหมือนร่วมงานกับดาราทั่วไปอ่ะ ก็ร่วมงานเสร็จแล้วก็แยกย้าย
อืม
เออแล้วสนิทกันได้ไงวะ
ไม่รู้เขาก็บอกว่า เบส
ก็แยกย้ายนะวันนั้นแยกแล้วเสร็จแล้ว
เพื่อนเพื่อนแบบแก๊งแบบอย่างเงี้ยเสน่ห์ใครบ้างเลยแบบอินแบบนักแสดง influ เงี้ยแบบมาเสน่ห์ใครบ้าง feel เนี้ย
คิวเทโอป้า
หนึ่ง
นับเลยเหรอ
แล้วก็ สอง
เออจะมีช่องอันนั้นนะไม่รู้เธอเคยดูไหม Epic Time
ไม่เคย
พี่เอกกับพี่ทับทิม อ่ะหนึ่งสองสาม สามคน เฮียบาสสี่คน แม่บุ๊ก ห้าคน เออหกคนพี่เจนนี่อันนี้จัดเป็นนักร้องไหม
พี่เจนนี่เป็นนักร้อง
ก็ไม่ใช่ influ คือมันต้องแยกกันนะ
เนี่ยมันมันมันแล้วแต่คนมองอ่ะเธอมองอ่ะจะมองว่าพี่เจนนี่เป็น influ ก็ได้นะ
เออคือมันต้องแยกกันนะสมมติถ้าเป็นนักร้องเนี่ยก็จะมีพี่เจนนี่พี่ธัญญาพี่เบิ้ลอ่ะเนี่ยคือนักร้อง
อันนี้คืออันนี้คือ
เออพี่ลำเพลินอะไรเงี้ย
อันนี้เป็น influ
อ่ะอันนี้ influ influ ก็จะมี
เออเพราะเราไม่ใช่ฉันไม่ใช่นักร้องนะ
มันก็แล้วแต่เออมันมันเนาะมันยากเนาะว่าอ่ะดาราก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งดาราก็จะเป็น
อันอันนี้เป็นอะไรครับ
<laughs> เป็นคน คนสวย
คุณเล่นหนังภาพยนตร์เรื่องแรกตอนอายุกี่ขวบอ่ะรับรับรับต่อรับต่อ
อันนี้ถึงไหนแล้วหมายถึงเอา influ เอานักร้องเอาดารา
influ อ่ะ influ
influ ก็เนี่ยซิมพี่เอกพี่ทีมแม่บุ๊กเฮีย
อืม
เฮียบาส เธอ เออก็แค่นี้ปะวะ
มีแค่นี้มั้งบอก
ก็มีแค่นี้
อืม
อ่ะหกคน
อยากได้ไซส์บอสโดมอยู่ไม่มีครับ
อ่ะพี่เออ
ไซส์จริงมีแค่นี้นะครับ
พี่เอวา
พี่เอวาเธอไปดูหนังบ้านพี่เอวาใช่ปะ
ใช่
เออ พี่น้องศัตรูเขาจะไล่เราหนีแล้วมั้งเนี่ย
พี่เอวามันแบบนี้ นี่ยังนั่งทบทวนตัวเองอยู่เลยเหรอ ก็แค่นี้ปะวะ
ดมอะไรครับดม
อ่ะพี่บี้พี่ยีน
influ อันนั้นคือ influ เนาะ
สิบคนละ
กินอะไร ไม่บอกพี่อู
อ่ะพี่อูจุนพี่เมย์
พี่อูจุนอยู่ขอนแก่นนี่
ใช่สิบสองคนละ
เออ
พี่แกสิบสามคน พี่ครีมไลท์สิบสี่คน เยอะอยู่นะ
โอเคพรุ่งนี้ค่อยหมดแล้วนะ influ เยอะมาก
อันนี้ influ ดาราก็จะมีแก๊งหนึ่ง
เป็นแก๊ง
พี่เบียร์นี่คือเป็นนักธุรกิจไหมพี่เบียร์ใบหยกอะ เราจัดว่าเป็นนักธุรกิจ
พี่เบียร์เป็นนักนักนักธุรกิจ
อ่ะก็พี่เบียร์ก็เป็นนักธุรกิจ
เออพูดแล้วจะไปกินอยู่เกมให้บัตรกินข้าวมาเยอะมากเลย
เออ
ไปไหมสักวันไปกิน
ใบหยกเหรอ
เออ
ฉันเคยไปแล้วอร่อยนะไปปะ
เลิศ
ถ่ายรูปสวยด้วย
ไม่แกให้ใบอันนั้นมาเยอะมาก ไปกินฟรีนะ
ไปดิ
ไม่ <laughs> ได้เสียตังค์ไม่ประโยชน์
ที่ไหนที่ตึกใบหยกเลยใช่ปะ ที่บนบนชั้นสูงสุดใช่ไหม
ใช่ราคาสูงสุดตัวที่มันมีเป็ดมีอะไรอ่ะเออ
เออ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 ไปดิไปดิไปดิ
หามือไป หาเราหามือว่างก้อนครับพี่น้อง ไปสองคนนะพอนะ
อ่ะ influ เธอสนิทกับใครบ้างไล่มา
<laughs>
อ่ะฉันสิบสี่คนแล้วเมื่อกี้
อ่ะ influ อันนี้สมมติอันนี้อันนี้ในสายตาชนะถ้าไม่มองเรื่องเป็นออกทีวีเป็นนักแสดงก็เป็น influ เหมือนกัน
อ่ะโอเค
ก็มี ถ้าเมืองถ้าเป็นอีสานก็จะเป็น นานุ่น เพื่อนนานุ่น
ก็นับคนมาเลยมันจะได้รู้ว่ากี่คน
ใครวะ ก็จะ ซอง ซองดูฮีหรอ แล้วก็ ถ้า influ นะ อืม
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วมั้ง
จะนึกนานขนาดสองคน
ไม่
สามคน
ไม่ค่อยได้ไปพี่ดิวธีรพัฒน์
อันนั้นสำหรับฉัน เหมือนเป็นนักธุรกิจปะ
เหรอ แต่ก็คอนเทนต์ฉ่ำอยู่นะ บอสโน้ต
อย่างพี่เฟิร์นแม่เฟิร์นฉันฉันก็รู้สึกว่าเป็นนักธุรกิจเพราะเขาทำมีสินค้าอะไรฉันไม่ได้แบบ
แม่เฟิร์น เออก็แม่เฟิร์นอย่างนี้หรอ
เออเออยากเนาะใครเป็น
อืม
influ ใครเป็นนักธุรกิจใครเป็นดาราใครเป็นนักร้องยากอยู่นะตอนเนี้ย
แยกไม่ออก แต่ก็รู้จักคนเยอะอยู่แต่ว่า
เยอะกว่าฉันแหละ
ถ้านักร้องอะเยอะแล้ว influ ไม่ค่อยรู้จัก
อันนั้นร้องใครบ้าง
พี่ ก็เกือบทุกคนนะนักร้องอีสานก็ทุกคนเลย ถ้าสนิทรู้จักกันนะ
ดาราดารา
ดาราโมโหจากใครเลยดารารู้จักคนเดียวพี่ตุ๊กกี้
อันนั้นฉันก็รู้จัก
เออดูพี่ตุ๊กกี้ พี่ โอ้ย โมจากดอกจำว่าอะไรพี่ตั๊ก บอกใครจะโมจากไผ่
ไอไอที่พูดมาในที่นี้หมายถึงว่าเราต้องแบบเมาท์มอยหอยสังได้นะไม่ใช่รู้จักผ่านๆนะ
เมาหมอยได้พี่ตุ๊กกี้นี่คุยกับกันตลอด
อ่า โอเค
โทรหากันตลอดโทรหาเมาหมอยพนันพนีดีดี
นับนับว่าแบบมีอะไรช่วยเหลือกันได้เออ
คุยกันได้ทุกเรื่อง
โอเค
อืม คิวเท่ แอนไอ้นุกปายไงนุกปายก็สนิทกัน
อืม
นุกปายรู้จักใช่ไหม
รู้จัก
เออนุกปาย เยอะมากให้พูดอ่ะนางบี นางบีรู้จักไหมนางบีไอสติ๊ก นางบีไอสติ๊กเมียที่เห็นเป็นเมียฝรั่งเมียที่มีลูกเป็นลูกเป็นฝรั่งอะโบจัก
เกลียดมากที่ต้องมาโยนถามฉันอย่างเงี้ยแบบ
เอ้า เตียงถามเราว่ารู้จักคนนี้ไม่ไม่รู้จัก
โอ้ยสู
ไม่รู้จักก็ไม่ผิดหรอก หลังจากนี้จะได้รู้จักก็ได้อาจจะรู้จักหลังจากนี้ก็ได้เพราะถ้าเกิดคลิปนี้ออกไปไม่รู้จัก
ทำไมเออโอเค
หลายคนรู้จักน้องลินไหมลินท่าขอนยาง ที่เป็น สาวอ้วนๆที่ไปถ่ายกับพี่อ้ำพัชราภาล่าสุดอะเออน้องน้องลิน
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่าเคยเห็น
อันนั้นเป็นอินฟูก็น่ารักของสารัก
เห็นที่ไปอ่ะเห็นว่าไปถ่ายกับพี่อ้ำ
เออนั่นแหละน้องลิน รู้จักเบี้ยคนเดียวสิ เออ กับบ่ใครได้ไปทายน้ำผู้ใดปานนั้นเมีย
แล้วเราจะมานั่งพูดว่าเรารู้จักใครไม่รู้จักใครแฟนคลับเขาจะมาว่ามัน
เพื่ออะไรก็ยังงงอยู่ เออ ไม่เราพูดถึงเฉย
ไม่เอารู้จักที่นี่คือสนิทอ่ะเออเออเออ
สนิทการที่กล้าพูดเนี่ยรู้จักว่าเพราะว่าสนิทพูดได้ทุกเรื่อง พี่น้องเขาจะศัตรูเขาจะไล่เขาหนีอย่างไรมันบอกนี่เขาเก็บของ ยังอยู่
เธอเช่าถึงกี่โมงอะ สองทุ่มปะ
ทุ่มทุ่มกว่ามั้ง
ก็ยังไม่ทุ่มเลย
แม่กับวัฒาพี่น้อง พี่มดอ๋อ
รู้จักพี่มดดำไหมรู้จักสิคะ
รู้จัก
ต้องรู้จักสิต้องรู้จักอยู่แล้ว
ต้องรู้จัก ตัวแม่ตัวมัมขนาดนั้นเนาะ พี่ธัญญา
รู้จัก
พี่ธัญญาฝากเสื้อมาให้อยู่นะครับพี่ธัญญาผมส่งเสื้อให้แล้วนะมอบให้แล้วนะไม่ได้ลืมนะทีเนี้ยให้เขาไปใส่นอนใส่เล่นเสร็จแล้วก็ใส่ไป
ได้แล้ว
อันนี้เป็นลายของเขาเองนะชื่อเสือเขาเอง
อ๋อพี่ธัญญาออกแบบเองเหรอ
ใช่เขาออกแบบกันเอง
ได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เอ อ
เจอพี่ธัญญาอยู่บ่อยๆในงาน ละครเวทีช่องวัน
อืม
ระวังคอเสื้อด้วยเป็นห่วง หนูใส่เสื้อกล้ามอยู่
หมายถึงตอนก้มเหี่ยว
เออ
เขาระวังเขาระวังตัวอยู่แล้วครับเขาถ้า เขาเป็นซูเปอร์แมนอยู่แล้ว เพื่อนแม่นก็ข่อยพี่น้อง ข่อยบานก็เล่าอีก
พาเบสไปเจอนะนุ่น
เอออย่าพาเธอไปไปไปเล่นอยู่ขอนแก่นสักวันอยู่นะ
ได้
อ่านี่นี่ไงน้องชายจะเออ
นี่เดี๋ยวจะได้ไปขอนแก่น
เร็วๆนี้เขาจะได้ไปขอนแก่นมากขึ้นนะครับได้ยินข่าวว่าอย่างนี้
ใช่
จะพาไปขอนแก่นมากขึ้นเออเนาะ
รอเลยค่ะ
ต่อไปนี้
ต้องรอติดตาม
ต่อไปนี้จะไปขอนแก่นบ่อยมากขึ้นค่อนข้างมาก แต่ยังพูดไม่ได้
เออใช่
ใช่ไหม อ๋อยังพูดไม่ได้
ใช่
แต่น่าจะได้เห็นแหละ
เออให้ชัวร์ก่อนค่อยพูด
ถ้าอนาคตเห็น ถ้าอนาคตเห็นไปก็คงเห็น
อ่า
แล้วก็คงก็คงย้อนกลับ
จริงๆไปบ่อยจริงๆถ้าไม่มีถ่ายละครก็ไปได้นะ แต่พรุ่งแต่นี่พรุ่งนี้ก็ถ่ายละครไง
ห้าสิบ
แบบละครมันถ่ายเช้าอะทุกคน
ใกล้จบยังนี่
หกโมงยัง อีกนานค่ะ
ต่อไปนี้จะได้ไปขอนแก่นบ่อยแล้วรอติดตาม
ไปดูหนุ่มที่ร้านนี่ไงบอกบิ๊กอยู่ว่าจะได้ไปฟินคลับแล้ว
แม่เป็นสิวดาแม่สิวดาจี
คนไหนหล่อ คนไหนหล่อบ้างนะคะ
เจ้าของร้านหล่อสุดแล้วครับไม่มีใคร เรามัน
<laughs> ใช่ ดมกำลังดม
มันมันหอมเราต้องยิ้มสิอะไรพอ เบสคำสีงดเข้าฟินครับ
โอ๊ย
จบ
บ้าอะถ้าฉันไปอยู่หน้าร้านแล้วอ่ะมันก็ต้องเข้าป่ะจะให้อยู่ร้อนๆหรอ
เบสคำสีงดขอฟินครับจบ
ไม่ถ้าฉันไปถึงร้านแล้วจะให้อยู่ร้อนๆข้างนอกหรอ
อยู่ข้างนอกก็ได้ไม่ต้องเข้าไป
มันร้อนก็ไม่
อันตรายเข้าไปเข้าไปแล้วมันอันตราย
มันอ่ะปวดฉี่
เดี๋ยวพาไปเข้าข้างหลังอ้อมมีทางเข้าข้างหลังอยู่ ถ้าเดินผ่านไปปุ๊บมันจะใจมันจะใจมันจะอันตราย
ปวดฉี่
บ่ได้บ่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันตราย
ขอเข้าไปฉี่ได้ไหม
อันนี้อันตรายสุดๆเดี๋ยวสั่งเดี๋ยวสั่งมาให้กินเดี๋ยวบอกเด็กเสือมาสั่งให้กินพัดลมสามตัวเปิด
หิวข้าวจะเข้าไปสั่งอาหารการกิน
ใส่เลย ข้างนอกไม่ร้อนข้างนอกเย็นสบาย
เข้าแน่ถ้าได้ไปอ่ะบอกเลย เราก็ไปตอนที่
จะจะบอกกาไปว่าอยู่พนักงานก็จะรายงานอยู่แล้วว่าใครมาไม่มาถ้าอินฟูใครมา
เธอไม่อยู่ แล้วใส่หมวกใส่แว่นปลอมตัวเข้าไป จบปะ
ไม่ได้เขาเขารู้เหมือนเดิมเพราะร้านนี้เขาแบบว่า มี สายสืบมี จับตามองอยู่แล้ว
บ้าปะเนี่ยให้นั่งอยู่นอกร้านน่ะ
จะเข้าไปทำอะไรล่ะ
อยากเห็นไง
อ๋อโอเค
ก็อยากเห็น
เดี๋ยวเราไปพร้อมพยานฟินแลนด์จบ รอไปพร้อมฉันจบ
ได้เข้าเข้าไปพร้อมกันก็ได้
ได้เข้าไปพร้อมกันได้
ขอแค่ได้เข้าอยากไปดู
ถ้าเข้าไปเองเนี่ยอันตรายมาก
อยากไปดูกับเนื้อตา
ขอกระปุกได้ไหมคะ อันนี้คือยาดมดมได้จริงนะครับ บอกเขาจะดมได้จริงไหม
มันเย็นเนาะ
มันไม่เหม็นกลิ่นไม่แก่
มันเย็นจมูกอ่ะมันแบบ
เธอเคยดมยาดมไหม
เคยดมเคยดมดิ
มันจะมีกลิ่นที่แบบโบราณมากๆแล้ว
อืมฉันไม่ชอบเลยอย่างนั้นนะ
อันนี้มันเป็นกลิ่นหอมหอม หอมหอมมากกว่าแก
ฉันไม่ชอบอะไรที่แบบ เหมือนแบบเออเหมือนยาอย่างนั้นอะไม่ชอบอืมไม่เหมือนเป็นเย็นๆอะ
อันนี้เหมือนยาไหม เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะ มันบ่เหมือนยาเคยบอกมันบ่คืออย่าง
เหมือนยาขมๆเหมือนกันนะไม่ชอบอะเหมือนเหมือนเหมือนดมแบบต้นไม้อะเออเหมือนดมต้นไม้เหมือนดมอะไรอย่างนั้นนะไม่ชอบ
ใช่อันนั้นเออเออเหม็นเขียวไหม มันเหม็นเขียวเขียว แต่อันเนี้ยมันจะอันเนี้ยมันจะแบบว่า เขาเรียกว่ามันจะแบบแตกต่างจากอันนั้นอยู่
แล้วก็แบบไม่ชอบที่แบบว่าเคยเห็นปะที่มันจะมีเศษอะไรตรงนี้เยอะแยะไปหมดอะ
ใช่หรอ
ปกติไม่รู้เพราะว่ามันแบบใช้นานหรือเปล่าเศษอะไรที่มันอยู่ข้างในอะมันจะเขอะเว้ยมันจะเปื้อนแถวๆเนี้ย
หรอ
แต่ของเธอไม่เปื้อนนะ อ่ะดูดิ คือพอสูดเข้าไปแล้วอะไอเศษตรงเนี้ยมันจะติดจมูกเว้ย
อืมอ๋อผลสมุนไพร
เอออะไรอย่างนั้นอะไอที่มันอยู่ข้างในอะมันจะเขอะเขอะออกมาฉันไม่ชอบอย่างนั้นอะ
อืม ก็บาง
คือถ้าเปิดมาปุ๊บเห็นเขอะคือปิดเลยนะไม่ดมเพราะว่าเคยดมแล้วอะมันเข้าไปในจมูกพวกเศษตรงเนี้ย
อืมเป็นเป็นแบบแบรนด์มั้งหอมเย็นๆใครเคยดมแล้วขอคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ กดเยอะๆนะครับเดี๋ยวจะได้ ถ่ายรูป
ดมแล้วก็ติดเหมือนกันนะเนี่ยนั่งไปดมไป
เห็นไหม เห็นไหมล่ะ
ดมแล้วก็เลิกดมไม่ได้เหมือนกันนะ อยากให้ทุกคนเห็นรูปอ่ะมันเก๋มากเลยอ่ะ
แล้วรูปที่ว่า
มันไม่เหมือนพรีเซนเตอร์ยาดมอ่ะ
มันอะไร
ถ่ายนิตยสารถ่ายแฟชั่นชุด อะไรงั้นน่ะ
เขาไม่มีหรอกให้เราหรอมันยี่ห้อนี้หรอ
ใช่มันสำหรับร้อนเย็นไง มันแก้วกาแฟไง
เราต้องยกอย่างนี้ตลอดเวลาจมูกก็คือชนประมาณนี้
ดมยาดม เฉยๆรอวันที่เบสไปฟินค่ะไปแน่
เหมือนถ่ายพรีเวดดิ้ง
มันต้องเป็นสีขาวป่ะพรีเวดดิ้งอะ
<laughs> ก็สีขาว
อะไรสีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้า
ฟ้าดำไม่มีขาวเลย
คันเขาใกล้อันคันเขาใกล้อันเชิญบอกเด้อ
นี่ไงพี่เขาเก็บอันนี้รอดิ
พี่เก็บไหมอ่ะ พี่เจนเก็บไหมเก็บได้เลยนะ อ๋อผมไม่มีอะไรนะเก็บได้เลยเสียงดังได้เลยไม่มีปัญหา ดูไลฟ์ไปแล้วก็ดมฟินแหงไปด้วย หมอนอิงอิงคืออะไรอ่ะ
สั่งทำไซส์ใหญ่แบบนี้ได้ไหม เธอทำขายขายดิ มันมีนะเว้ยตอนฉันไปเล่นสงกรานต์อะแบบอย่างเงี้ย
ขายเท่าไหร่ดีตั้งราคาหน่อยเร็ว
ก็
เธออยากขายเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวกันนะอันนี้เจ็ดสิบเก้าเดี๋ยวกันนะ
<laughs> อันนี้เจ็ดสิบเก้าบาทนะ อันนี้ขายเท่าไหร่
จริงๆมันก็ควรจะแบบเจ็ดร้อยเก้าสิบแต่ว่ามันก็จะแพงไป ก็ห้าร้อยไหม
สี่เก้าเก้าบาท
เอออะไรอย่างเงี้ยนะ
พี่น้องคนขายเท่าไหร่สามเก้าเก้าแล้วก็อุ้ยรอเก้าคุณเก้าพูดยังไงเราก็เก้าอันนี้ก็เจ็ดสิบเก้าบาทแล้วคุณ
เออเพราะว่าอันเนี้ยมันอันเล็กใช่ป่ะมันยังเจ็ดสิบเก้าเนี่ยเจ็ดสิบเก้าบาทงั้นนี้ก็ต้องแบบห้าร้อยไหม
ดูมันไซส์ต่างกันไหมอ่ะ สี่เก้าเก้าน่าจะพอดี
อยู่ประมาณห้าร้อยอ่ะ
ว่าสี่เก้าเก้า
เออประมาณนั้นอ่ะ
อืมไม่ถึง
แต่ไม่ต้องไปถึงหกเจ็ดหรอก
พอต้นทุนมันมันน่ากลัวมากดูสิ ขนาดกระปุกแล้วมันหนากันด้วยนะ
ฝาดีด้วย
อืม เอาไปใส่ปลาแดก
จริงเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกนะใส่ข้าวเหนียวได้เลยจริงนะเว้ยถ้าสมมติว่าเราอ่ะเอาอันนี้ออกแล้วใส่ข้าวเหนียวอ่ะก็กินได้นะพกไปกินอ่ะ
เอ้ย เอ้ย
เป็นกระเป๋ายังได้เลยเธอ
แล้วเวลาเอาของล่ะต้องหมุนตลอดนี่หรอ
สองร้อยเก้าสิบเก้าหรอแต่มันตะอันเนี้ยเจ็ดเก้ายังดูดิ อันเล็กมาก พอเทียบกับอันเนี้ยมันก็อันนี้มันก็ต้องห้าร้อยป่ะ
จริงๆยาดมผมอะออกแบบมาให้สำหรับพวกเราอยู่แล้วคือมันเป็นกลิ่นของคนรุ่นใหม่
อันนี้คือยังปักตะกร้าอยู่ปะเนี่ย แล้วคนยังกดอยู่ปะ
ไม่รู้
กดอยู่
ว่ากดโหดเลยนะ
เนี่ยเราดูกันตั้ง เป็นพันเป็นหมื่น
เขากดกันเท่าไหร่อ่ะ
มันดูไม่ได้อ่ะ
รุ่น limited เธอบอกโอ้ย
เฮ้ยทำไมมีรูปเราแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมีรูปเราอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมีรูปเราวะ
เราก็ไม่รู้นะ
ยังยังมีรูปเดียวเฮ้ยเฮ้ยนี่มันมีรูปเราแล้วว่ะแล้วทำไมเรายังไม่เห็นรูปอ่ะเธอไปถามเขาดิ
ใครเห็นเขาเห็นรูปแล้วเหรอมันมีรูปแล้วอ่ะ
แต่เรายังไม่เห็นรูปเลยบอกเขาส่งให้เราก่อนดิ
ใครเป็นคนเอารูปมาออกให้ก่อนเพื่อนเนี่ยโอ้โห
อะไรเนี่ยนางแบบยังไม่เห็นรูปเลย
รีทัชรีทัชหรือยังอ่ะ
น่าจะรีแล้วนะหน้าเล็กเชีย
อ๋อเขาบอกว่าอันนี้เป็นภาพจากมือถือ
อ๋อมือถือเลยเหรอ
เฮ้ย
มันจริงเหรอ
แกมีรูปเราแล้วแต่เรายังไม่เห็นรูปตัวเองเลยอะบอสเร็วอยากได้รูปอะบอกเขาส่งมาเดี๋ยวคืนนี้ได้ปะ
แม่แล้ว อะไรนะ
บอกเขาส่งมาคืนนี้เลย
เออมาแรงมาแรง
นี่นี่บอกบอก
นี่แรงแล้ว
บอกเบสบอกบอกนี้ว่าบอสใจดีขนาดนั้นเนาะจัดให้ ไอโฟน แล้วให้อะไรอีก
พูดได้เหรอ
แม่พูดปะล่ะอ่ะ
แล้วแต่แม่นะ
เรื่องราวคือวันนี้อ่ะแม่
เอาเอาเอาแม่มานี่แม่มาหน่อยสิแม่เข้ามาหา
คือวันนี้แม่เบสอะมาเฝ้าเบสใช่ไหม
แม่แล้วขึ้นมาขอมากล่อง
เออแม่เขิน
แม่เร็ว
แม่ไม่ค่อยออกกล้องก็คือเรื่องราวคือวันนี้แม่มาดูเบสถ่ายแบบใช่ปะแล้วแม่ก็ไปดิวกับบิ๊กดิวว่าอะไร
พูดอะไรใช่ไหม
เออพูดดิ
เออคืออย่างนี้ <laughs> แม่พูดเองดีกว่าไหมแม่พูดเร็วๆแม่มาบอกเร็ว
ไม่แต่เราไม่ต้องบอกไงว่าอะไรแต่ว่าบิ๊กแบบว่าให้เบสอะไรอย่างงี้
เออโอเคได้ก็คือผมบอกว่าอย่างนี้คือยาดมยาดมนี่สมมติเอาเขาขายยาดมเนาะก็คือยาดมของยอดขายหลังจากวันนี้มันต้องไปเนาะก็คือ
อ่ะหลังจากที่เบสมาเป็นพรีเซนเตอร์
เออหลังจากที่เบสเป็นพรีเซนเตอร์ผมก็สมมติว่าขายได้เท่าไหร่ก็จะแบ่งให้เบสด้วยเออจบจบไปเลยจะได้จะได้กดตะกร้าแบบสบายใจเนาะแม่เนาะ
แคปไว้แคปไว้ถ้ามันขายได้แบบเป็นล้านเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้าน
อ่ะนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะวันนี้
หนูจะได้เงินเยอะมากเลยนะทุกคน
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ยิ่งกว่า iPhone อีก
ถ้าวันนี้
เสียใจแลกใจเห็นไหม
ใช่วันนี้ผมนะครับแนะนำอันนี้เป็นเพื่อนกันเนาะยอดขายวันนี้เป็นต้นไปผมก็จะแบ่งให้เบสคำสิงทุกกระปุก
อืม
อ่าทุกกระปุกขายได้กี่เท่าไหร่มันจะขึ้นในนี้หมดนะแม่มันจะขึ้นหมดเลยว่า
มันจะอยู่ในติ๊กอ่า
ชาวอ่าขายไปกี่อันแล้วมันจะบอกเลยวันนี้ถ้าคุณกดตะกร้ายาอ่ายาดมของเราเบสคำสิงได้
ทุกกระปุก
ทุกกระปุกได้ทุกกระปุกย้ำว่าได้ทุกกระปุก
กดให้มันได้เป็นล้านเป็นสิบล้านทุกคนหนูจะได้รวยหนูจะได้รวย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 
นี่ถ้าไม่ใช่แม่ นี่ถ้าถ้าไม่ใช่แม่นี่ก็บอกบอสไห่ด้วยนี่ <laughs> ผมถึงว่าทำไมถึงอยากให้ซื้อว่าจะได้หาเงินให้เพื่อนใส่หลายๆไงเออ
ว้าย
จะได้หาเงิน
ดูดิแล้วหนูไม่ได้ผลิตไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยหนูแค่มาถ่ายแบบให้ให้ฟรีแล้วนางก็ให้
เออ
iPhone แล้วนางก็ให้ส่วนแบ่งของยาดมมา
ใช่คือวันนี้ถ้าเกิดคนกดตะกร้าเจ็ดสิบเก้าบาทน่ะถ้าวันนี้กดยาดมกี่อันผมจะแบ่งให้เบสกำไรผมจะแบ่งให้เบสคำสิงด้วยนะครับแบ่งให้เบสด้วยเพราะว่าอยากให้
บ้าไปแล้ว
จบ
อันนี้ไม่มีสัญญานะเป็นสัญญาในคลิปเลย
สัญญาใจสัญญาออนไลน์สัญญาอันนี้น่ากลัวกว่าสัญญาเอกสารนะพี่ผมบอกพี่ไว้ก่อนนะครับ
ให้ตลอดไป
อ่า
สมมติว่าเธอขายไปสามปีแล้วสามปีข้างหน้าปุ๊บ
ร้อยล้านกระปุก
อ่ะ
เอามันก็ไม่มันก็มัน
แล้วเธอจะให้ฉันอยู่ปะ
มันก็ไม่ถึงป้ามันก็ต้อง ปีแรกมันต้องเห็นแล้วจะไปรออะไรสามปีข้างหน้า
อ่ะก็ไม่แน่มันอาจจะอยู่ได้แบบเหมือนอื่นๆก็อยู่กันเออก็อยู่กันมาเป็นสิบปียี่สิบปีไงอ่ะถ้ามันอยู่ได้แบบสิบปียี่สิบปีก็ยังจะให้ต่อไปเหรอ
ตลอดไปไหม สัญญาใจ
ก็จะให้ตลอดเหรอ
ให้ตลอด
จนสิบปียี่สิบปีอะนะ
ตลอดไป ตลอดไปฟินแทงตลอดไปเบสไปเลยเบสบิ๊กตลอดไปเลยคือจบแบ่งให้ตลอดไป ทำไม
จริงดิ
เอาเอาไปเลย
เฮ้ยสายเปย์จังวะ ปกติเป็นสายเปย์เหรอเป็นคนเปย์ไหมสมมติเวลาเราจีบจีบใครเงี้ยเราเปย์ไหม
ก็เพ เปอยู่ เปอยู่
ตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือให้บอสหน่อย
<laughs>
ปกติมือเปย์เหรอ
พี่น้องคุณแม่รถยางออกอยู่นี่
ทำไมสายเปย์อ่ะ
ให้เลยนะครับวันนี้ใครกดยาดมเจ็ดสิบเก้าบาท เบสคำสิงแบ่งเอาไปเลย แฟร์แฟร์
กดแล้วทุกคนกดกด
แฟร์แฟร์แฟร์